สวัสดีครับมาพบกันในลัคนาที่ 8 เลยละกันนะครับลัคนาเมษครับผม 18 กันยาจนถึงประมาณ 18 ตุลานะครับ episode ที่ 9 ละเดี๋ยวเรามาดูกันครับลัคนาเมษนะครับวางลัคนาไว้แบบนี้นะ ช่วงนี้ก็จะมีอยู่ 5 ช่วง 5 เฟสด้วยกันนะครับก็เราก็มาอยู่ตรงนี้ละเฟสที่ 3 นะครับวันที่ 12 ตุลาเหลือประมาณ 6 วันด้วยกันนะครับก็เราลองมองย้อนหลังไปกับเป็นการโพสต์ เนาะเป็น post effect ไปละกันเป็นการทำนายย้อนหลังไปกันละกันว่าในวันที่ผ่านมาใน 18 กันยาจนถึงประมาณ 15 12 ตุลาเนี่ยเนาะสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นแบบนี้จริงไหมคนลัคนาเมษเอาลัคนาวางไว้ตรงนี้นะครับเอาลัคนาวางไว้ตรงนี้คุณจะเห็นว่าดาวอาทิตย์เองตกอยู่ในเรือนอะไรครับอยู่ในเรือนของอริครับการงานของคุณเป็นยังไงครับการงานของคุณโอ้โหมีอุปสรรคต่างๆนานาเยอะแยะมากมายเลยเนาะยาวไปจนถึงสิ้นช่วงนี้เลยก็คือ 18 ตุลายังไงก็ต้องอดทนหน่อยหนึ่งนะเพราะดาวอาทิตย์เองเป็นเรื่องของการงานความมีเกียรติความรับผิดชอบไปตกอริหมดเลยแสดงว่างานของคุณอาจจะมีปัญหางานคุณมีปัญหางานคุณเองอาจจะมีอุปสรรคอาจจะมีคู่แข่งในเรื่องของการงานเกิดขึ้นได้พอในช่วงที่2เองดาวพุธก็ย้ายเสิร์ชเกษตรบดีมหาอุดแต่ดันเป็นเกษตรบดีมหาอุดอยู่ในเรือนของอริเช่นเดียวกันเพราะนั้นก็ต้องระวังในเรื่องของการพูดการเจรจาในเรื่องของเครื่องมือสื่อสารในเรื่องของอินเทอร์เน็ตในเรื่องของการที่จะไปคุยกับใคร14 ตกอริ14 ก็แปลว่าเรื่องของการทำสัญญาข้อตกลงคำสัญญาข้อตกลงตกอริแปลว่าโอ้โหกว่าจะได้การทำสัญญากว่าจะได้ข้อตกลงกันยากเย็นแสนเข็ญเพราะนั้นถือว่าช่วงนี้ไม่ดีเลยสำหรับคนลัคนาเมษทั้งอาทิตย์ก็คือเรื่องของการงานทั้งดาวพุธก็คือเรื่องของการเจรจาการค้าขายในวันเดียวกันเองดาวศุกร์ก็ย้ายเข้ามาอยู่ในเรือนของปุตตะบริวารอันนี้ดีหน่อยเนาะดีหน่อยหนึ่งเพราะว่ามันไม่ตกเสียนะครับก็คือ1เดือนเลยที่ดาวศุกร์เองอยู่ในเรือนของบริวารอยู่ในเรือนของปุตตะแปลว่าอะไรครับก็แปลว่าอาจจะมีเงินค่อยๆเข้ามาเรื่อยๆเพราะว่าปุตตะแปลว่าค่อยเป็นค่อยไปเพราะนั้นตั้งแต่ช่วง 18 กันยาไล่มาเรื่อยๆช่วงนี้มันน่าจะมีเงินแล้วคนลัคนาเมษมีเงินแล้วหรือยัง มีความรักแล้วหรือยัง เนาะเพราะว่าสุขเป็นความรักได้เป็นการเงินได้เข้ามาปุตตะก็ต้องมาเดินเล่นบนหัวใจให้วาวุ่นวาวุ่นไปแหมคนลัคนาราศีเมษมันก็เท่ด้วยสิเนาะมันก็สวยเนาะอย่างยายพิมพ์อย่างเงี้ยเนาะอย่างเมนานอย่างเงี้ยเนาะ อย่างเจ๊เอ๋เงี้ย เนาะ ทั้งสวยทั้งเต้ทั้งแบบมันก็ต้องมีวาวุ่นอะไรกันมากอะเนาะ ประมาณนั้นเนาะ ไม่รู้จะมีเงินหรือเปล่า นะแล้วสุขมันอยู่ในเรือนของปุตตะมันอาจจะมีเรื่องของการที่จะต้องไม่ ปรึกษากับบริวารก็ได้เนาะแต่ระวังนิดนึงนะศุกร์ย้ายเข้ามาปุตตะมันก็เล็งไปหาดาวที่อยู่ในเรือนของลาภะมันมีเข้ามามันก็มีออกไปด้วยเช่นเดียวกันเนาะเพราะ6 7มันเป็นคู่ศัตรูกันเนาะ6กับ9นะมันก็อยู่ตรงนี้สะช้ากับเรื่องของปุตตะเนาะอาจจะมีเรื่องที่จะต้องแบบว่าไปช่วยเหลือบริวารของเราด้วยก็ได้เฮ้ยเราทำนายแบบว่าไอ้ที่แบบว่ามันเป็นโฆษณาดีกว่าซื้อวันนี้ ฉันชอบไทยพูดไม่เป็นว่ะ <laughs> ชอบใจมากเลยการซื้อวันนี้กล้องตัวนี้ได้ก้าวอยู่ในเรือนของสาชาจะมีการช่วยเหลือเพื่อน มันจะวักเว้นวรรคผิดอ่ะ จะมีการช่วยเหลือเพื่อน และเพื่อนก็จะมาช่วยเหลือเรา ในช่วงเดียวกันดาวศุกร์เองอยู่ในเรือนของบุตตะมันจะเป็นเรื่องของการมีบริวารอาจจะมีเรื่องของความรักและมีเรื่องของบริวารเข้ามาได้ แต่ในตอนนี้เองดาวเสาร์เองอยู่ในเรือนของลาภะอาจจะมีลาภใหญ่เกิดขึ้นได้ดาวเสาร์เองมีนวางตกอยู่ในเรือนของปัตตานีอาจจะมีผัวขึ้นมาเป็นตัวเป็นตนได้เช่นเดียวกันดาวพฤหัสเองทับลักดาวราหูนั้นทับลักมันก็ต้องมีคนเข้ามาอยู่สองแบบเป็นคนที่มีความลึกเป็นคนที่มีไหวพริบและมีปัญญา ซื้อตอนนี้เลยนะเราจะได้ราหูกับพฤหัส บวกกันสองคนเข้ามาอยู่ด้วยกัน แต่ใจของคนลัคนา ราศีเมษเองตอนนี้อาจจะว้าวุ่นเพราะว่ามีดาวอังคารย้ายเข้าอยู่ในเรื่องของปัตตานีแต่อังคารมันเป็นปะด้วย3 ตุลาจนถึงประมาณ15 พฤศจิกาเลยเนาะเพราะฉะนั้นเวลาที่จะมีใครเข้ามาตัวเล็กๆน่ารักแต่ระวังเขาจะมาเบียดเบียน ชีวิตของเราได้ดาวอังคารเองเขาบอกว่ามันอยู่ในเรือนของปัตตานีคู่ของหุ้นส่วนแต่มันเป็นประมันคือเรื่องของการที่ไม่กล้าไม่ขยันเพราะฉะนั้นคนที่เข้ามาอาจจะ ไม่ดีต่อเรามากมายใช่ไหมถ้าสมมติว่าคุณเจอคู่ครองตรงนี้แบบว่ามีใครเข้ามาจีบเป็นทนตัวเล็กๆแต่แบบดูไม่กล้าดูไม่ขยันเลยเนาะดูขี้เกียจขี้เกียจอะไรเงี้ยก็อย่าไปเอามันเนาะเอา5กับ8ที่อยู่ตรงนี้ดีกว่าอยากได้5ก็ต้องไปวัด อยากได้8ก็ต้องไปหาสัปเหร่อ เนาะสัปเหร่อช่วงนี้แบบว่า100 ล้านแล้วนะ นะครับราหูเองเป็นเรื่องของความแปลกแหวกแหกเป็นเรื่องของคนต่างชาติต่าง เนาะ ต่างภาษาราหูเองทับลักตอนนี้เลยแสดงว่าคนลัคนา เมษอาจจะมีเกณฑ์ที่จะได้เจอ ความแปลกมีเรื่องของการเปลี่ยนแปลงมีเรื่องของการ ได้รถไหม เนาะหรือว่ามีเรื่องของการที่จะต้องเดินทางไปไปมาๆได้เพราะว่า8มันทับลักตัวเราละเนาะอาจจะเป็นคนต่างชาติเข้ามาได้เช่นเดียวกันมีพฤหัสทับอยู่โอ้ยอาจจะเป็นครูบาอาจารย์เนาะอาจจะเป็นเรื่องของมัคคุเทศก์ไม่ใช่แต่มัคคนายกเนาะ แล้วดาว5มีนวางอยู่ไหนนวางอยู่ปัตตานีเหมือนกันโอ้ยวาวุ่นเลยอ่ะไม่รู้จะเลือกใครดีเนาะ5ก็มา8ก็มี7ก็ได้6ก็เอา คนลัคนาราศีเมษในช่วงนี้คือบอกว่า ดีไปหมดเลยยกเว้นเรื่องของการงานเนาะ <laughs> มัวแต่สำราญสำเริงแต่1 4ตกอยู่ในเรื่องของอลิโอ้ยตายละเนาะเพราะฉะนั้นถ้าผ่านช่วงที่3ไปได้เนาะมันก็ไปช่วงของวันช่วงที่4ที่มีดาวพุธที่ตกอยู่ในอริอ่ะย้ายไปอยู่ในเรื่องของปัตตานีแล้วเนาะก็ถือว่าเรื่องของการเจรจาการค้าขายการสื่อสารในเรื่องของการค้าขายต่างๆนานาเริ่มดีขึ้นมีความกล้ามีความขยันในการที่จะทำนู่นทำนี่ต่างๆนานามากขึ้นแต่ดาวที่ยังตกอยู่ในเรือนของ อาลิเนาะอาทิตย์ก็คือเรื่องของบริจาคเกี่ยวกับเรื่องหลอดไฟเนาะเติมน้ำมัน เทียนไขอะไรประมาณนี้ดาวพุธเองเกี่ยวกับน้ำดื่มน้ำปานะไปทำบุญพวกนี้ซะนะแล้วพอดาวพุธย้ายมาเนี่ยโอ้โหถือว่าดีนะ15 ตุลาจนถึงประมาณ1 พฤศจิกาก็ย้ายประมาณ17 วัน 16 วันก็เป็นดาวพุธเสริฐเนาะอ่ะการทำมาค้าขายเริ่มดีขึ้นนะครับไปต่อในช่วงสุดท้ายนั้นคือราหูครับราหูนี่แหละสำคัญที่สุดเลยนะในช่วงนี้ของคนทุกๆลัคนาเลยเพราะว่า 17 ตุลาจนถึงประมาณ 5 พฤศจิกาปี 68 1 ปีครึ่งที่ราหูของคุณจะย้ายออกจากตัวเองแล้วย้ายไปอยู่ในเรือนของวินาศ อย่างที่บอกเนาะว่าราหูอยู่ในเรือนไหนของตัวเองตอนนี้ย้ายไปวินาศแล้วเพราะฉะนั้นเดี๋ยวไปนับเลยใครที่อยู่ลัคนาราศีเมษดูที่ราหูฉันอยู่ไหน ราหูฉันอยู่ไหนในดวงเกิดแล้วมันย้ายไปวินาศล่ะมันจะแปลความว่าอย่างไร มันอาจจะบอกว่าถ้ามันอยู่ในเรือนดีอยู่ในตนุอยู่ในกระดุมพระอยู่ในศาสชะเนาะอยู่ในพันธุอยู่ในปุตตะอยู่ในปัตตนิมันย้ายไปมอละไปย้ายไปวินาศมันก็เสียหายถูกไหมมันอยู่ในเรือนของกรรมะการงานฉันต้องย้ายไปวินาศงานกลางคืนฉันทำไม่ได้ ลาภะฉันย้ายไปอยู่ในเรือนวินาศเนาะมันก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ใช่ไหมครับประมาณนั้นนะเพราะนั้นถือว่าไม่ดีละไม่ดีละแต่ว่าทำนายอีกแง่นึงเนาะเขาบอกว่าราหูเองแปลว่าความแปลกแหวกแหกแปลว่าความวุ่นวายเพราะนั้นความวุ่นวายไปตกวินาศแปลว่าจะไม่วุ่นวายละ ฉันเชื่อคนง่ายแล้วฉันไม่แบบเรื่องมากฉันไม่เยอะ เนาะประมาณนั้นหรือเราบอกว่าวินาศะนั้นคือเรื่องของพังทลายและไกลโพ้นมีเกณฑ์ได้เดินทางไกลต่างประเทศคนราศีเมษก็จะมีเกณฑ์ที่จะได้เดินทางไป ต่างแดนมากขึ้นนั่นเองนะครับเพราะนั้นเนี่ยคือลัคนาของลัคนาเมษเนาะในช่วงนี้อย่างที่บอกครับดาวอาทิตย์ตกเสียนะไม่ดีดาวพุธในช่วงที่ผ่านมาก็ช่วงนี้อยู่ก็ตกเสียอยู่เนาะอังคารย้ายเข้ามาละดีละเดี๋ยวดาวพุธย้ายเข้ามาดีขึ้นราหูย้ายมาต้องระวังละนะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะทำนายคนลัคนาราศีเมษด้วยประการฉนีนะครับอ่ะเดี๋ยวไปดูกันครับคนลัคนาราศีเมษเขาจะได้เห็ดอะไรเอ่ย ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกหาก่อนเนาะ <laughs> ไม่รู้อยู่ตรงไหนอ่ะ นี่ไงโอ้โห สีสวยมาก <coughs> อามานิต้า เขาเรียกว่าอามานิต้านะครับอามานิต้าหรือเห็ดอันนี้เขาเรียกว่าเห็ดแมลงวัน น้อยที่มันเป็นเห็ดแมลงวันเพราะว่ามันเป็นเห็ดมีพิษเห็นสีสวยๆอย่างเงี้ยเหมือนผู้หญิงลัคนาราศีเมษเงี้ยสวยๆอย่างเงี้ยบางทีเนี่ยร้าย <laughs> อุ้ยตายละอุ้ยตายละไอเอ๋ตกใจอุ้ยตายละไอเมน่าตกใจอุ้ยรู้ด้วย <laughs> ไอคิมไอพิมพ์ตกใจฮะเอาเรื่องจริงมาบอกทำไม มีใครอีกวะ <laughs> มีก็หลายคนนะลัคนาเมษ นั่นแหละนะครับแต่ที่เด่นๆนะก็มีอยู่3คนนี้นะ เนาะเพราะฉะนั้น <laughs> พรณภาก็มี พรณภาลุงนภาประมาณนั้นนะแล้วก็บอกว่ามันเป็นเห็ดพิษนะครับแล้วมันก็มีลักษณะของการเป็น psychedelic ด้วย psychedelic นั่นคือ psychedelic นั่นคือเรื่องของการหลอนประสาทเพราะฉะนั้นถ้าอยู่กับคนลัคนาราศีเมษเราจะถูกเขาหลอนประสาท <laughs> แย่แล้วว่ะ แย่แล้วว่ะ เขาทำนายกันขนาดนี้เลยว่ะเนาะก็เมษไง อาทิตย์อยู่ในเรือนของอลิไงพุธก็อยู่ในเรือนของอลิไงตอนนี้ไงก็หลอนหลอนอยู่นิดนึงเนาะสีแดงๆเนี่ย เห็ดอะไรหรือไอ้ต้นไม้ที่มันสีสวยๆสดๆนะมันมีพิษ เนาะมันเป็นเห็ดที่แบบว่าต้น หมวกแดงแล้วก็มีจุดขาวๆเป็นสปอตอยู่ขาวๆอยู่อามานิต้านะครับเขาบอกว่า มันทำให้เกิดความมึนเมาเป็นยาหลอนประสาทเนาะประมาณนั้น แล้วก็มีเรื่องอะไรอีกอ่ะก็บอกว่า ไอเนี้ย มันเอาไว้ใช้สำหรับดักกวางเรนเดียร์ มันจะเกิดขึ้นที่แบบไอ้พวกภาคเหนือของพวกนอร์เวย์ยุโรปเนาะไซบีเรียอเมริกาเหนือเนาะนิวซีแลนด์ออสเตรเลีย South อเมริกา South อเมริกา South Africa เอเชียก็มีพวกเนี้ยมันเอาไว้ใช้ เอาพิษของมัน มันเป็นยาเหมือนยาหลอนประสาทนะก็เอาไว้จับกวางเรนเดียร์เนาะแล้วอีกอย่างหนึ่งคือมันเอามาผสมให้แห้งๆแล้วก็เอามาฆ่าแมงวันเขาก็เลยเรียกมันว่าเป็นเห็ด หัวแมลงเห็ดแมลงวันนั่นเองว่ามันเอาไว้ใช้ฆ่าแมลงวันเนาะประมาณนั้นก็คือเห็ดแมลงวันนะครับแล้วก็ไอ้พวกเนี้ยถ้าสมมติตากให้แห้งนะยิ่งมีพิษร้ายแรงกว่าเดิมอีกนะครับทีเนี้ยในความหมายของคำว่าไพ่ใบนี้มันคือ expand awareness เนาะการขยายการรับรู้หรือเรื่องของจิตสำนึก เรื่องของการขยายการรับรู้หรือเรื่องของการมีจิตสำนึกนั่นเองเวลาเรามองเรื่องของเพจใบเนี้ยเขาบอกว่ามันเป็นการที่แบบว่า ทำให้เรารู้สึกตัวว่าเรากำลังทำอะไรอยู่ นะครับไพ่ใบนี้มันจะบอกว่าเรากำลังทำอะไรอยู่เราทำอะไรอยู่เราก็ทำอย่างนั้นไปประมาณนั้นนะครับแล้วก็ อย่างที่บอกมันมีเรื่องของการหลอนประสาทด้วยบางทีเนี่ยเราอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยถูกกดดันหรือว่าเรากำลังหลงระเริงอะไรอยู่มึนเมากับอะไรอยู่ก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นบางทีเราบอกว่าเราเนี่ยต้อง keep in touch เนาะก็คือต้องจดจ่อกับสิ่งนั้นบางทีเนี่ยเรารู้สึกว่าเราอยากจะได้อะไร เราอยากจะทำอะไรใช่ไหมครับเราต้องใช้จิตสำนึกที่ของเราเนี่ยแล้วก็มองมันไป ว่าเป้าหมายของเราคืออะไรประมาณนั้นเลยเนาะอย่างเช่นคุณเองเนี่ยเขาบอกว่าอาจจะมีการคบใครอยู่ สมมติว่าคุณคบใครอยู่คบใครบางคนอยู่คุณต้องกลับมาดูซิว่าสิ่งที่คุณคบทุกวันนี้มันนานเกินไปไหมมันใช้เวลาเกินไปไหมแล้วจุดประสงค์ของการใช้มันคืออะไรคือต้องใช้จิตตัวเองเนี่ยในการที่จะตอบให้ได้ว่าเฮ้ยคบกับคนนี้แล้วมันดีหรือเปล่าประมาณนั้นนะครับเขาบอกสีแดงเนี่ยมันคือสีของอันตรายอยู่แล้วสีของการที่แบบ alert ใช่ไหมเป็นเรื่องของการ danger เนาะเพราะนั้นเนี่ยมันก็คือบางครั้งบางทีเนี่ยมันก็บอกเราถึงสิ่งที่มัน อันตราย ได้ด้วยเช่นเดียวกัน นะครับเพราะฉะนั้น ลัคนาเมษตอนนี้อันตรายเนาะ อย่าไปคบกับพวกนาง <laughs> เนาะ ดาวอาทิตย์มันก็เลยบอกว่าช่วงนี้มันเป็นอริไงมันก็เข้ากับเหตุของเราเนาะดาวอาทิตย์ดาวพุธมันเป็นอริไงเนาะสุดท้ายแล้วดาวอาทิตย์ก็เป็นอริสีแดงมันก็เป็นอริมันก็เป็นพิษไงเพราะฉะนั้นลัคนาเมษครับคุณเป็นพิษต่อสิ่งแวดล้อมนะครับผมสวัสดีครับ